ไม่ต้องมากพิธี
Không cần phải nhiều
เออ กราบครั้งเดียวก็ได้
nghi thức, thì đảnh lễ một lần thôi cũng được,
ทั้งสังสวัสดเลยครั้ง เดียว
cả luân hồi luôn trong một lần.
เนาะ <laughs> เออมันเยอะไงในสังสวัสดเนี่ย
Ngồi mấy này ngồi xích lên để
ขยับไปหน่อยก็ได้ลูกมั้ย
Thầy ngồi lui lên trên này để cho mọi người rồi.
เปิดพัดลมใส่หน่อยเรื่องความแรงอีกนิดนึง
Với này
อืมโอเคนั่ง นั่งด้วยกันง่ายๆลูก
Dễ dàng, ngồi xuống dễ dàng, dễ dàng, dễ dàng, đơn giản,
ง่ายๆ เนาะง่ายๆ อย่ายาก เออขนาดง่ายยังทุกข์เลย
đơn giản đừng nhiều, kể cả dễ rồi còn khổ.
<laughs> เออมันต้องแบบง่ายไม่เอาง่ายกัน ดีๆ ลูก
Cần phải là theo kiểu dễ dàng ấy, mà không lấy dễ dàng ấy.
ให้ดีเลย นะ เออ นั่งสบาย ตัวโน้นไม่ต้องนะตัวนั้นไม่ได้ต้องเปิดนะมันอัดกันอยู่เปิดเบาๆ L L เออโอเค ให้น้ำเลยเปล่าลูก อืม เปิดเลยนะลูกนะเปิดทุกอย่าง
Mở ra.
ดอกบัวต้องบาน อ่ะ
Bông hoa sen cần phải nở.
นะคำว่าดอกบัวใน บานเนี่ยมันบาน
Cái từ bông hoa sen nở nó là nở bỏ, nở bỏ.
ทิ้งไงลูกบานทิ้ง มันไม่ใช่บานทรง บาน
Nó không phải là nở duy trì.
แต่นั้นการที่ลูก ทรงจิตนี่
Vì thế cái sự mà con duy trì tâm hay là duy trì thức hay là duy trì tĩnh lặng hay duy trì thờ ơ
ก็ตามเนี่ยทรงรู้ก็ตามทรงนิ่ง ก็ตามทรงเฉย ก็ตามนี่ มันไม่หลุดไง
thì nó không giải thoát,
มันทรงอยู่
nó vẫn còn duy trì.
ไอ้ดอกบัวมัน บานทิ้งบานมัน
Cái bông hoa sen ấy là nó nở bỏ nở, thế thôi nó giải thoát.
หลุด บานหลุด บานพ้นบานทิ้งบานมัน ไม่ทรง
Nó nở, nó giải thoát đi, tức là nở đi, nở bỏ, vì thế mà nó mới thành quả.
มันจึงเป็นเป็น หมากเป็นผล ขึ้นมา นี่ต้องทิ้งตัวทิ้งเอง
Ở đây cần phải
ปล่อยก็ปล่อยตัวปล่อยเอง
bỏ chính cái bỏ, buông chính cái buông.
ตอนนี้อย่าเสียดายละ ไอ้ที่ฝึกมาทำมาเจริญมา
Bây giờ không còn tiếc nữa.
ทั้งหมดเนี่ย
Đã từng
มันเป็นลักษณะ
đã từng học, đã từng thực hành, đã từng làm để lấy, nó là nhân khổ.
ของสมุทัย เราไป ตั้งโปรแกรม สมุทัยกันเอาไว้ไงเอามัน จะเอาเอาเอาม
Chúng ta thiết lập cái nhân khổ lên ấy,
ันจะเอาเอาเอา
lấy vị lấy vị lấy.
มันก็เริ่มมาเจริญ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็น กลไก ของโลกียะไปหมดเลย
Thế mà nó trở thành cái cơ chế của thế gian,
โลกียะธรรมเลย
pháp thế gian.
โลกุตระน่ะมันจากวางตัววาง เองเท่านั้น
Pháp thế gian ấy, nó đến từ buông chính cái buông,
ลูก มันไม่ใช่ เจริญตัวไหนเอาเลยมัน ไม่ใช่เจริญเอา
không phải là phát triển cái nào nó không phải là phát triển lấy.
ถ้าเจริญ เอานี่เป็นโลกียะหมดเลย
Nếu mà phát triển lấy nó thành thế gian hết.
เออ ของโลกุตระเนี่ย วางตัววางเอง
Pháp thế gian ấy nó là buông chính cái buông, bỏ chính cái bỏ, không lấy không lấy chính cái không lấy,
ปล่อยก็ปล่อยตัว ปล่อยเองไม่เอาก็ ไม่เอาตัวไม่เอา เอง เอง
tự.
เออ ฉะนั้นมันจะไม่ทรงตัวมัน เอง
Vì thế mà nó không duy trì bản thân.
วางตัววางเองเนี่ยมัน ไม่ทรงตัวมัน
Buông chính cái buông ấy, nó không duy trì bản thân.
เอง นั่นแหละบรรลุแบบไม่ต้องบรรลุ บรรลุแบบไม่มีผู้
Giải thoát theo cách mà không cần giải thoát, giải thoát mà theo kiểu không có người giải thoát.
บรรลุ บรรลุแบบไม่มีผู้บรรลุ
Giác ngộ mà theo cách không có người giác ngộ.
ไอ้วางตัววางเองเนี่ย มันจะหมดตัวผู้วาง
Buông chính cái buông, nó hết cái người buông.
ปล่อยตัวปล่อยเองมันจะหมดตัวผู้ปล่อยไง
Bỏ chính cái bỏ, nó hết cái người bỏ.
โลกุตระทั้งหมดลูกนะ
Nó là toàn bộ của pháp thế gian.
แต่ทุกวันนี้รุ่น หลังๆเนี่ย
Những ngày này thế hệ sau
มันเอาโลกิยะกับโลกุตระมามามั่วใส่กันนะ
lấy pháp thế gian, lấy Xuất thế gian ấy, hòa trộn lại với nhau,
มันเลย โมฆะเลย
vì thế mà nó vô hiệu.
จิตนั้นมุ่งมุ่งโลกุตระ
Tâm ấy thì nhắm đến xuất thế gian,
มุ่งหลุดมุ่งพ้น
nhắm thoát, nhắm giải thoát,
แต่ดันไปเจริญน่ะ ดันไปเจริญเอา
nhưng mà lại nhưng mà lại
เออ
đi phát triển lấy,
ดันเข้าไปเจริญ
mà lại đi vào để phát triển,
พอเข้าไปเจริญเอามันก็เลยกลาย เป็นตัณหา
phát triển lấy, vì thế mà trở thành tham ái,
ตัณหาในธรรมเลย
tham ái trong pháp,
ตัณหาในตัวปฏิบัติเลย อุปทานใน
tham ái trong cái thực hành, ảo tưởng trong pháp thực hành,
ตัวปฏิบัติ เลยโมหะในตัวปฏิบัติเลย
ảo tưởng trong cái thực hành,
มันสวนทางกันไง
nó ngược đường.
เอาโลกิยะกับโลกุตระมาผสมพันธุ์กันมั่วหมดเลย
Lấy pháp thế gian và lấy pháp xuất thế gian hòa trộn lại với nhau cho đến thì rối rắm.
ดังนั้นของโลกุตระเองเนี่ย แค่แค่เริ่ม
Vì thế cái mà pháp thế gian ấy, chỉ cần mỗi bắt đầu thôi là đã
มันก็เลยแล้วเกิน แล้ว สิ่งที่มันไม่ เกี่ยวกันเคยเริ่มเคยจบ
nó vượt quá thứ mà nó không liên quan ấy, chỉ cố bắt đầu chỉ cố kết thúc.
อืมแบบนี้เลยพอไปเริ่มมัน ก็
Nhưng mà bắt đầu
เลยเลย
thì nó quá luôn,
เลยไปเลย
nó quá đi luôn,
เออมันเป็นสังสารวัฏไปเลย
nó thành luân hồi luôn.
เฮ้ยมันไม่ใช่ การเจริญ
Thấy không? Nó không phải là sự phát triển,
มันไม่ใช่การเริ่มต้นในการ ตั้ง เอาทำเอาเจริญเอา
nó không phải là cái sự bắt đầu thiết lập lấy làm lấy.
แล้วลูกก็ฟัง นุลูกก็ฟังหลวงพ่อ
Vì thế con cần phải nghe hiểu con tốt.
ดีๆ ทุกอย่างจบในประโยคเดียว
Tất cả kết thúc ngay trong một câu.
ประโยค เดียวก็ต้องจบในประโยคเดียว ประโยคเดียวก็
Một câu cần phải kết thúc ngay trong một câu.
ต้องทิ้งในประโยคเดียวนั้น
Một câu cần phải vứt đi cái câu đó.
ประโยค เดียวก็ต้องล้างกันใน ประโยคเดียวนั้น
Một câu ấy cần phải rửa đi trong một câu đó.
มันไม่ใช่การ เจริญ
Nó không phải là sự phát triển.
ละก็ละตัวละ เอง
Từ bỏ thì hãy từ bỏ chính cái từ bỏ,
ไม่ใช่ไป ละตัวเองด้วย
chứ không phải là cũng không phải là đi từ bỏ bản thân, không phải là đi từ bỏ bản thân.
ไม่ใช่ละตัวเองด้วย เออถ้าละตัวเองก็เลยละเลย ละเลยตัว
Nếu mà từ bỏ bản thân thì nó lại quá rồi, vượt quá cái từ bỏ rồi.
ละ ละตัวละเองเนี่ยมันจะถูกตัวละ
Từ bỏ chính cái từ bỏ thì nó đến, nó đúng cái từ bỏ.
พอไปละอย่างอื่นมันเลย มีตัวไปละ
Nhưng mà đi từ bỏ cái khác ấy, nó có cái tôi đi từ bỏ, có thấy không?
เอ๊ะ เออมันไม่ละตัวละ เองมัน
Nó không từ bỏ chính cái từ bỏ,
มันมีตัวไปละ
mà nó lại có cái tôi đi từ bỏ.
นั่นแหละก็เรียกว่ามรรคปรุงแต่ง
Đấy gọi là đạo thêu dệt.
มรรคปรุงแต่ง
Thêu dệt đạo,
ปรุงแต่งมรรค
đạo thêu dệt,
อ้าวเจ๊งเลย
phá sản luôn,
เป็นโลกิยะไปเลย
thành thế gian luôn, pháp thế gian luôn.
เออ นั้นต้องฟังแบบสั้น ๆยุคนี้มัน
Cần phải nghe theo cái kiểu ngắn gọn.
ถึงเวลา แล้วนะลูกนะ
Đến cái thời đại này đã đúng thời gian rồi, đã đến thời
ถึงเวลาที่จะหมดยาก หมดง่ายกันแล้ว ลูก
mà hết khó hết dễ rồi.
อยู่ที่ฟังอย่างเดียว ฟังในสิ่งที่จบลูกก็จบตามสิ่งที่
Chỉ nương vào hãy nghe thôi. Nghe trong cái thứ mà kết thúc thì con sẽ kết thúc theo cái thứ mà nghe.
ฟัง ฟังในสิ่งที่ยุติลูกก็มันก็ ยุติตามสิ่งที่
Nghe trong cái thứ mà dừng thì con sẽ dừng theo cái thứ mà nghe, là khác không được.
ฟังมันเป็นอื่นไม่ ได้ อยู่ ที่ฟัง เว้นแต่ว่าไม่มีใครพูดให้ฟัง
Chỉ có mỗi là không có ai nói cho mình nghe.
อืม ฟังในสิ่งที่จบ
Nghe trong cái thứ mà kết thúc
มันก็จบตามสิ่งที่ ฟัง
thì kết thúc theo cái thứ mà nghe.
เว้นแต่ว่ามันไม่มี ใครพูดลักษณะนี้ให้ฟัง
Chỉ có mỗi rằng là không có ai nói cái tính chất này cho mình nghe,
มันมีแต่ฟังแบบไปหน้าเรื่อยวนไป
mà chỉ có mỗi nghe theo cái kiểu đi đến tương lai tiếp,
เรื่ อยนี่นั่นไปเรื่
luẩn quẩn tiếp này nọ kia cứ đi tiếp.
อย ปัญญาไม่ใช่การเอา
Trí tuệ không phải là tự lấy, thiền định không phải là tự lấy, niệm không phải là tự lấy.
สมาธิ ไม่ใช่การเอา สติก็ไม่ใช่ การเอา เพราะอะไรทุก อย่างมันทุกอย่างมันจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Là bởi vì sao? Là bởi vì tất cả nó đến từ không lấy chính cái không lấy.
ทุกอย่าง
Tất cả
มันจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เอง
nó đến từ không dính chính chắn không dính.
เราต้องนุสติให้มันตรงเลย
Thế cần phải niệm cho nó thẳng,
ตรงกับ เนื้อเนื้อหาดั้งเดิมแท้
thẳng tới cốt tủy ban đầu
จริงๆนุสติให้ตรง
thật sự. Niệm hãy cho thẳng.
ทุกอย่างมันจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองอยู่แล้ว
Mọi thứ từ không dính chính chắn không dính,
ไม่ใช่ใครไม่ยึดอะไร
chứ không phải là ai không dính.
ดังนั้นที่มันมีใครไป ยึดมีใครไปไม่ยึด
Vì thế mà nó có ai đi dính, có ai đi không dính, bởi vì nó có,
เนี่ยก็เพราะมันมีไง มันมีใคร นี่
nó có ai đấy,
มันมีใครใคร เลยนี่
nó có ai ai đấy.
มันก็เลยกลายเป็นวิถี มากขึ้น
Vì thế mà trở thành cái phương pháp đạo lên,
ไม่ใช่นิพพาน
không phải niết bàn.
นี่ฟังให้มันตรงตอนนี้โลดสรุปนิพพานสรุปเลยลูก
Nghe mà thẳng tới đi hết kết luận niết bàn hết rồi.
อืม ทุกอย่างเลยเนี่ยมันก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
Mọi thứ luôn,
เอง
từ không liên quan chính chắn không liên quan,
ทุกอย่างเลยลูก
mọi thứ luôn.
อืมมันจากไม่ยึดตัวไม่ยึด เองอยู่
Nó từ không dính chính chắn không dính,
ไม่ใช่ใครยึดใครไม่ ยึด
không phải ai dính ai không dính.
อืม แค่ฟัง
Mỗi nghe
ฟังแล้วลูกก็เปิดยตนะ อินทรีย์ยตนะ
nghe rồi con cũng mở căn một giác quan ra ổn định với luân hồi
มันเถียนไปกับสังสารวัฏมหา กรุณาไปด้วย
đại từ bi.
นุสติขึ้นมาล้างแต่ละครั้ง ลูกก็หมายถึงทุก
Niệm lên mỗi một lần con cũng là tất cả cùng lại,
อย่างไปด้วยกันเลย เหมือนว่าโปรดในโปรด นอก พร้อมกันไป
cũng giống như là tế độ trong tế độ ngoài,
สรุปนอกสรุป ในสรุป
kết luận trong kết luận ngoài, kết luận
ช่วยกันไป สังสารวัฏมันก็จบช่วยกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้
đồng thời luân hồi kết thúc giúp cho nó luôn,
สังสารวัฏได้ยินเสียงสรุป
để cho luân hồi nghe cái âm thanh, cái tiếng của tác ý,
ดำริ ของลูก เสียงนุสตินั่นแหละ
chính là cái niệm.
ถ้าไม่งั้นไม่นุสติขึ้นมาล้างกัน
Nếu mà không niệm lên để rửa đi,
เรื่อยๆมันจะคาตัวนิ่งคาตัว เฉย
rồi nó sẽ vướng mắc ở cái tĩnh lặng trong thờ ơ.
เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่ง ที่เคย
Bởi vì cái thứ này nó là cái thứ mà con đã từng thực hành
ฝึกเอามาต่อกันต่อกับต่อภพต่อ ชาติไม่ใช่แค่ชาติเดียว
thời đại nối thời đại, đời nối đời, kiếp nối kiếp, không phải mỗi một đời.
สมัย ไม่เจอสัจธรรมก็เจริญธรรม เอากันทั้งนั้น
Cái thời đại ấy mà chưa gặp chân pháp thì chỉ có mỗi là thực hành lấy pháp mà thôi.
สมัยที่ไม่เจอพุทธ องค์ก็มีแต่ปฏิบัติเอากันทั้งนั้นเลย
Cái thời đại mà chưa gặp chư Phật ấy thì chỉ có mỗi là thực hành lấy thôi.
สติสมาธิตบะฌานญาณอุเบกขา
Niệm, định, tuệ, ta bà, tầm định, tầm tuệ, xả, chỉ có mỗi thực hành lấy.
ปฏิบัติ เอากันทั้งนั้นเลย ลูก แล้วมันก็เลยเข้าไปยึดในธรรมที่เราเจริญ
Vì thế mà trở thành đi vào dính ở trong pháp.
ใน สมัยที่เราไม่เจอพุทธองค์มันจะเป็นอย่างนั้นทุกยุคทุกสมัย
Trong cái thời mà chưa gặp Đức Phật ấy,
เลย
thì nó sẽ là như thế trong mọi thời đại, mọi kỷ nguyên.
แต่นั้นนิสัยตัวนี้มัน ยังมีอยู่ทุก
Vì thế cái thói quen này nó vẫn còn có tất cả mọi người.
คน มันจะคอยมานิ่งบ้าง คอยมาเฉยบ้างคอยมารวม
Nó cứ cố tĩnh lặng,
อยู่บ้างอย่างเงี้ย
nó cứ cố thờ ơ, nó cứ cố gom lại,
คอยมาทรงอยู่บ้างเนี่ยมันเป็นนิสัยที่เคยฝึกเอา
đôi lúc nó cứ
มา
duy trì lại. Nó là cái thói quen mà đã từng thực tập.
เอาเบกขามาบ้างเอา ขันติมาบ้าง
Đôi lúc lấy xả, đôi lúc lấy nhẫn nại, đôi lúc lấy niệm, đôi lúc lấy thiền định.
เอา สติมาบ้างเอา สมาธิมาบ้าง มันก็เลยกลายเป็นวิบาก
Vì thế mà nó trở thành nghiệp chướng.
เรียกว่าวิบากใน ธรรม
Nó gọi là nghiệp chướng ở trong pháp.
เหมือนกับธรรมมัน ถูกเอา
Nó cũng giống như là pháp bị lấy,
ถูกทุกคนเอาธรรม
bị tất cả mọi người đi lấy pháp.
เอออนัตตาธรรมไง
Pháp vô ngã,
ธรรมมันยังไม่เอาแม้กระทั่งตัวมันเองเลย
pháp nó không lấy chính nó,
ธรรมมันไม่เอาแม้กระทั่งธรรมเองเรียก ว่าอนัตตาธรรม
pháp nó không lấy ngay cả chính pháp gọi là vô ngã pháp.
ธรรมมัน ไม่ยึดแม้กระทั่งธรรม เองเลยเรียกว่าอนัตตาธรรม
Pháp nó không dính ngay cả chính pháp gọi là vô ngã pháp.
ตอนนี้มันมีผู้ไป เอาธรรม
Nhưng mà nó có người đi lấy pháp.
มันก็เลยกลายเป็นวิบาก
Vì thế mà trở thành nghiệp chướng ở cõi tiền kiếp lên,
เป็นภพเป็น ภูมิขึ้นมาตั้งแต่ พรหมโลกจนถึง เวจีมหานรก
bắt đầu từ cõi phạm thiên cao nhất cho đến cõi đại địa ngục.
ก็เป็นภพภูมิ ที่
Nó là cái cõi kiếp
ที่ใช้กรรม สำหรับผู้ที่เอาธรรม
mà nơi trả nghiệp đối với những người lấy pháp,
แต่ไม่ใช่อรหันต์
nhưng không phải A La Hán.
อรหันต์เนี่ยไม่เฝ้าภพไม่เฝ้าภูมิ
A La Hán không canh giữ cõi, canh giữ kiếp nhưng mà đi.
แต่ไปได้ ทุกที่
Tất cả mọi người
ฟังดีๆนะ
nghe thật tốt.
สังสารวัฏเนี่ยมันรองรับการเจริญเอาการปฏิบัติเอาตั้งเอาบำเพ็ญเอาทั้งทางโลกทางธรรมเป็นสังสารวัฏหมดเลย
Luân hồi nó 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 đón nhận thực hành lấy cả đường thế gian cả đường pháp hành luân hồi hết.
จน จนกว่า องค์พุทธมหาบารมีจะ
Cho đến khi Đức Phật Di Đà Ba La Mật đến để giác ngộ cho
มาตรัสรู้ให้ทุกอย่างมันไม่ใช่สิ่งยึดติด
mọi thứ nó không phải là cái dính,
ทุกอย่างมันก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองทั้ง นั้น
mọi thứ nó từ không dính chính cái không dính,
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองทั้งนั้น
mọi thứ nó từ không nắm chính cái không nắm.
ทุก คนก็เลยปล่อย
Vì thế tất cả mọi người buông,
ปล่อยแม้กระทั่งตัวปล่อยเอง
buông ngay cả chính cái buông.
ที่เคยตั้งเอามา ทำเอา มา
Những cái gì đã từng thiết lập lấy, làm lấy,
นั่นแหละที่เรียกว่ามันหลุดออกมันคลาย
nó gọi là thoát ra, giải tỏa ra, nó thoát ra.
ออกมันหลุด ออก ที่กรรมมันหลุดออกมัน คลาย
Nó vẫn còn nắm giữ, nó sẽ thoát, nó giải tỏa.
แต่ว่าณเวลานี้ลูกต้องให้มัน เสถียรกับ
Nhưng mà cái thời gian này con cần phải là cân bằng với luân hồi nữa.
สังสารวัฏไปด้วยนอกในสี่ตนะ เหมือนกับว่าลูกนุสติขึ้น
Căn các quan nó giống như là quan niệm lên.
มาสะดุดมาล้างแต่ละครั้งเนี่ยหมายถึงทุกอย่างไป ด้วยกันเลย
Cái gột rửa mỗi một lần ấy, có nghĩa là tất cả đồng thời cùng nữa.
มหากรุณาไปด้วย
Đại từ bi cùng,
โปรดไปด้วย
tế độ cùng nữa.
เดี๋ยวภาคทิพย์จิต วิญญาณสังสารวัฏ
Và rồi các cái tâm thức linh hồn, những cái cõi,
ภูมิที่แวดล้อมพวกเธออยู่
các cái cõi luân hồi mà đã đang còn xung quanh của các con ấy, nó sẽ được giải tỏa ra.
ที่จะคลายตาม ไปด้วยเอง โปรดลูกมหากรุณา
Tế độ giải từ bi.
กรรมฐานวิปัสสนาเป็น โมฆะหมดนะลูกนะฟังไว้ดี
Thiền định, thiền định, thiền vipassana đều vô nghĩa hết, để ta nói cho nó.
เข้าใจนะ หลวงพ่อจะไม่สอน
Chúng ta không dạy.
แม้สิ่งที่พูดให้ฟังนี้ไม่ใช่เป็นการสอน
Thế những cái chúng ta nói cho nghe này nó không phải là
แค่สะท้อนความเป็นจริงให้
ta chỉ phản ảnh cái sự thật cho nghe.
ฟัง แค่สะท้อน ความเป็นจริง
Chỉ muốn phản ảnh sự thật cho nghe.
ให้ฟัง ไม่ใช่เป็นการสอน
Nó không phải là sự dạy.
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเนี่ยหลวงพ่อจะย้อนกลับไปโปรด
Ngày hai mươi lăm
ที่โฮจิมินห์
sau thì con sẽ quay lại tế độ
แล้วก็ไปที่เอ็นเต๋ออีก
tế độ Hồ Chí Minh và rồi sẽ ra Trung Bắc
ที่เอ็นเต๋อนั่นน่ะ
ở Yên Tử.
ท่านเป็นโพธิสัตว์
À, ngài ở trên đấy là Tu Bồ Tát,
แต่ท่านติดกำหนดว่าง
nhưng mà ngài đang còn dính mắc ở cái xác định trống không,
ฟังนี้นะ ที่มันเป็นสายที่สอนก็อยู่ในเวียดนามทั้งหมดนะ
mà là cái dòng mà dạy của Thiền Tông á, mà đang dạy á.
ท่านติดกำหนดว่างทีนี้มันก็เลย
Vị đấy đang còn dính cái xác định trống không, vì thế mà không xuyên thoát ra, vẫn còn đang bị bao phủ.
มันไม่ไม่ทะลุ ออกไปมันเหมือนก็โดน ครอบอะไรอยู่มันครอบอยู่ ท่านสนทนากับหลวงพ่อ
Ờ, ngài cũng pháp thoại cùng luồng kho với thế
ภาคทิพย์ ดังนั้นทุกอย่างเมื่อ ถูกไขปริศนาขึ้นมามันคืออะไร คือมันเกิดขึ้นจากการที่เราไปกำหนดว่าง
Vì thế tất cả mọi thứ mà
ว่าง ถูกกำหนด ด้วย ทิฏฐิ
học hành ấy là bởi vì sao? Là bởi vì chúng ta mà bị mà bị như thế là bởi vì chúng ta giả định lên tư tưởng là trống không.
มันเลย กลายเป็น กลายเป็นทิฏฐิ
Nó là tư tưởng.
มันไม่ใช่ว่างของจริง
Nó không phải là trống không
ว่างของจริงเนี่ยมันไม่มีขอบเขต
Trống không thực sự nó không có giới hạn.
เออว่างของจริงเนี่ยมันไป กำหนดว่างไม่ได้
Trống không thực sự đi xác định không không được.
ว่างที่มันไม่ใช่มันก็ต้องว่าง เอง
Trống không mà không phải ngay cả trống không.
นี่พอเราไปกำหนดทุก สิ่งอย่างว่าง
Khi mà chúng ta xác định
ทุกสิ่งอย่างว่างมันเลยเป็น ตัวกำหนด
xác định là mọi thứ trống không, mọi thứ trống không, nó trở thành cái xác định.
ถึงเวลา ละสังขารไปจึง ค่อยรู้ว่าโอ้มัน
Và rồi khi mà thả vào cái thân này rồi lúc đấy sẽ biết rằng là cái xác định đấy nó bao phủ rồi.
มันเป็นตัวกำหนดมันครอบไว้อยู่ ดังนั้นต้องฟังใหม่
Vì thế cần phải nghe lại.
ว่างที่มันไม่เกี่ยวกับว่าง
Trống không mà không liên quan đến trống không,
ว่างที่ มันไม่ใช่มันก็ต้องว่างเอง
trống không mà không phải ngay cả trống trống không.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างฟังใหม่
Thứ mà không liên quan đến trống không, không trống không cần phải nghe lại.
เพราะเมื่อก่อนมันตั้งเอาว่างไงฟัง
Bởi vì là mọi người là tự thiết lập lấy trống không, lấy
เอา พยายามจะว่างตั้งเอาว่างใช่
nỗ lực trống không, thiết lập lấy trống không, cố gắng để trống không,
ไหมพยายามจะ ว่าง มันตัวเอาเข้าไปเอา
cái lấy để đi lấy.
นี้มัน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 เอาไม่ได้ว่างมันเอาไม่
Nhưng mà cái này nó lấy không được, trống không
ได้ นั้นตัวเอาก็เลย เป็นวิบากในตัว
lấy không được.
เอาคือตัว
Vì thế cái lấy nó trở thành nghiệp chướng
กำหนดเป็นวิบากในตัวกำหนดมันก็ติดตัว กำหนดอยู่นั้น
ở trong cái cái lấy.
ต้องมาฟังใหม่ลูก นะ
Cái xác định nó dính trở thành nghiệp chướng ở trong cái xác định, cần phải nghe lại, nghe rồi bỏ, nghe rồi bỏ.
ฟังให้ มันทิ้งไง ฟังมันทิ้ง สิ่งที่ไม่ เกี่ยวก็ว่างไม่ ว่างลูก
Thứ mà không liên quan đến trống không, không trống không.
อืม แล้วมันจะว่างจริง
Như thế là trống không.
ว่างที่ไม่มีความหมายว่าว่าง
Trống không mà không có ý nghĩa là
เออว่างที่ไม่ใช่อะไรว่าง
trống không mà không phải cái gì không trống không.
ว่างที่ไม่ ต้องกำหนดว่าว่าง
Trống không mà không cần phải xác định là trống không.
ดีๆ
Tốt.
ฟังใหม่ลูกสิ่งที่ มันไม่เกี่ยวกับว่างกับไม่
Nghe lại là
ว่าง
thứ mà không liên quan đến trống không hay không trống không.
อย่าใช้ตัวกำหนดผูกพันกับว่าง
Đừng đừng sử dụng cái xác định để đi ràng buộc với trống không.
อย่าใช้ทิฏฐิ ผูกพันกับ
Đừng sử dụng tư tưởng ràng buộc với trống không.
ว่าง อย่าไปว่ามันว่าว่าง
Đừng có đi nói rằng nó trống không,
เพราะมันจะกลายเป็นไม่ว่าง
bởi vì nó sẽ trở thành không trống không
ที่ไปว่างนี่
mà đi nói.
มันทิ้งเลยลูกสิ่งที่ไม่ เกี่ยวก็ว่างไม่
Cần vứt đi thứ mà không liên quan đến trống không, không trống không, tất cả.
ว่าง ทุกอย่าง หมดเงื่อนไข
Hết điều kiện
กับกับว่าง
với trống không,
หมดทิฏฐิผูกพันกับว่าง
hết tư tưởng ràng buộc với trống không,
หมดตัวกำหนดผูกพันกับ ว่าง
hết cái xác định cột trói với trống không.
พวกเธออยู่พวกเธอก็เคลื่อนไหวนะลูกนะ
Con ở đây thì các con hãy chuyển động.
เคลื่อนไหว ทุกอย่างคือการโปรดสังสวัสดิ์
Mọi thứ như là sự chế độ như này.
สองฝ่ามือมีก็ใช้ไป เรื่อยๆกับสรรพสัตว์กับสังสวัสดิ์
Đôi bàn tay này mà có thì hãy sử dụng,
ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ บ้าง
sử dụng với luân hồi,
สรรพสัตว์บ้างไม่ใช่ สรรพสัตว์บ้างก็
với lúc đất nước gió lửa, đôi lúc với chúng sinh hay không phải chúng sinh cũng hãy bình đẳng như vậy.
เสมอกันไป จะดี สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว เอง
Thứ mà không liên quan ngay cả thứ không liên quan,
ตัด ต้นขั้ว
cắt tận cội gốc,
จะตัดต้นทั่วไอ้ ตัวไปคอยติดคอยหลุด
nó cắt tận cội gốc, cái đi cố dính, cái đi cố cắt.
เคลื่อนไหวแล้วมันจะได้เปิด
Chuyển động thì nó sẽ mở.
เพราะยังไงเธอก็ต้องแวบเข้ามานิ่งแวบเข้ามาทรงอยู่เรื่อยๆมันเป็น ของเก่า
Bởi vì kiểu gì ấy, thì các con cũng ghé vào để duy trì tĩnh lặng, duy trì thờ ơ liên tục, bởi vì nó là cái thứ cũ.
มันก็ จะรวมอยู่ เลย นิดหน่อยมันก็คอยจะมารวมมา แช่มาซึมมาทรงในในจิตใน
Một tí thôi thì nó đã đi tập hợp vào rồi, để chìm để đắm, để duy trì ở trong tâm, trong
อารมณ์ในนิ่งในเฉยในอุเบกขา นิดหน่อยก็เอา
tĩnh lặng, trong xả. Một tí thôi nó lại lấy, nó là nghiệp chướng ở cái chỗ này, nó cứ ghé vào.
มันจะเป็น วิบากอันนี้มัน จะแวบเข้ามา มันเหมือนว่ามันมันพยายามจะหุบมันไม่ไม่บานมันไม่บานหรอก
Nó cứ cố, nó kiểu như là nó cứ cố để, để
นั่นแหละมันเป็น นิสัยมันเป็นวิบากในตัวเอา
trụ lại, nó không nở ra. Nó là nghiệp chướng dính cái đấy,
เป็นวิบากในตัวเอา
nó là nghiệp chướng của cái đấy,
มันจะมีทุกคนเลยนะ
nó có tất cả mọi người.
ดังนั้นเลยก็ต้องอาศัย
Thế con cần phải nương vào
เปิดออกสู่การโปรด
cái sự mở vào trong sự lễ.
มันจะได้ล้างตัว เอา
Như thế thì rửa đi cái lấy
ที่มันเอามาต่อ กันต่อกัน
mà nó từng lấy thì đại lứa thì đại,
ใช้โปรด
hãy sử dụng cái được luôn,
ดำเนินเนื้อหาแห่ง มหากรุณาไป
tiến hành cốt tủy của đại từ bi luôn,
เลย ทุกอย่างไปด้วยกันเลย
mọi thứ cùng nhau,
จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองไปด้วยกันเลยทุก
từ không liên quan tính cái không liên quan,
อย่าง จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไปด้วยกันเลยทุก
mọi thứ từ không dính tính cái không dính, mọi thứ hãy niệm nhắc lên,
อย่างนุสติ ขึ้นมา นุสติมหากรุณาขึ้นมาเรื่อยๆ
niệm đại từ bi lên liên tục.
ประโยคนั้นบ้างประโยคนี้ บ้าง
Đôi lúc câu này, đôi lúc câu kia,
ฟังดี เดี๋ยวมันจะล้างตัวเอา
rồi nó sẽ rửa cái lấy
ที่มัน อยู่เบื้องหลัง ธาตุขันธ์เนี่ยให้
mà nó vẫn còn có ở phía đằng sau của đại ẩn.
เป็นกรรมนิสัย
Nó là nghiệp chướng tâm.
มันเหมือนว่าที่ผ่านมามัน เอาในสิ่งที่ไม่ไม่เอามัน
Nó giống là những cái gì đã từng qua đi lấy trong cái thứ mà không muốn, đi lấy cái thứ mà không phải là
เอาในสิ่งที่ไม่ใช่การเอา มีอนัตตาที่ไหนมันเอาตัวมันเอง
nó có vô ngã ở chỗ nào là nó lấy nó,
มันไม่มี
nó không có.
มันมีอนิจจังที่ไหน เอาตัวมันเอง
Nó có vô thường ở chỗ nào lấy nó tự lấy nó,
มันไม่มีไง
nó không có.
แล้วทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะรูปธรรม
Và tất cả mọi thứ cho dù là sắc pháp danh pháp, trạng thái,
นามธรรมสภาวะรูปลักษณะสภาวะจิตมันอนิจจังอนัตตาหมดเลย
đặc tính, tướng, tâm, nó tất cả đều vô thường vô ngã hết.
แม้แต่ธรรมทั้งหลายทั้ง ปวงก็อนิจจังก็อนัตตาใน
Kể cả tất cả pháp thì cũng là vô thường vô ngã trong pháp.
ธรรม เห็นไหมลูก
Con thấy không con?
ไอ้พูดให้ฟังแบบนี้ลูก จะเห็นข้อ
Những gì ta nói như này thì con sẽ nhìn ra rằng là
ผิดพลาดเลยเออ นี่มัน ไปหลงตั้ง เอาในสิ่งที่
nó đi ảo tưởng chấp lấy trong những thứ mà không lấy như thế đấy.
มันไม่เอากันมา เนี่ยมันถึงได้ เป็นมันถึงได้เป็นเป็นวิถีมรรคกัน อยู่เนี่ย
Vì thế mà nó cứ trở thành cái phương pháp đạo liên tục.
จริงๆจริงๆแม้แต่มรรคยังไม่ใช่เลย
Nhưng thực tế đâu đạo còn không.
ก็ฟังให้จบมันก็จบมรรค
Nếu mà nghe kết thúc thì kết thúc đạo.
ฟังให้จบมันก็จบมรรค
Nghe mà kết thúc thì kết thúc đạo.
ทุกอย่างก็ไม่ตัวไม่เองกันเรื่อยๆจากไม่ตัวไม่
Tất cả không tính cái không liên
เองนั่นแหละเรียกว่าตัดตัวตัด
từ không mà
เอง
đấy gọi là
เรียกว่าละตัวละเอง
đấy gọi là từ bỏ chúng ta tự.
เดี๋ยวงดตัวงดเองเดี๋ยวเว้น ตัวเว้นเอง
Ngưng chính cái ngưng, tránh chính tránh.
ไม่ต้องไปหลงงดอะไรหลงเว้น
Cần đi ảo tưởng ngưng cái gì, tránh cái gì.
อะไร ตัวงดล้างตัวงดเอง
Cái ngưng rửa chính cái ngưng,
งดตัวงดเอง
ngưng chính cái ngưng.
ตัวเว้นก็ล้างตัว เว้นเอง
Cái tránh ấy thì cũng rửa chính cái tránh, tránh chính cái tránh,
เว้นตัวเว้นเองนั่นแหละ ล้างตัวเว้นเอง
rửa chính cái tránh.
แล้วมันจะจบ
Rồi nó
ฟังฟังแบบจบนะลูกนะ
nghe theo kiểu
ฟังอย่างสั้น
ngắn hết rồi.
หยุดลูกก็ไม่ต้องไปห่วงแล้ว
Giới cũng không cần phải đi lo lắng rồi.
อยู่ที่งดตัวงดเอง
Nó ở cái chỗ ngưng chính cái ngưng,
ทุกอย่างก็จากเว้นตัวเว้น เองนุสติ
mọi thứ ngưng chính cái ngưng, niệm lên liên tục.
เนี่ย เวลาทุกอย่างคือศีล
Tất cả cũng là giới.
ไม่ไม่ได้เป็นข้อข้อ
Không cần phải đi từng điều điều.
อันนั้น เป็นศีลสังคม นี่จะเป็นข้อข้อเรียกว่าศีลสังคม
Đấy là đấy gọi là từng điều từng điều, nó gọi là
มันหยัด ขึ้นมาเพื่อการสังคมติเตียนบ้างอะไรบ้างนี่
giới giới của xã hội. Bởi vì là khi mà mình giả định lên như thế để cho họ tránh chỉ
แต่ศีลจริงๆอะทุก อย่างคือศีล
nhưng mà giới thực sự nghĩa là tất cả là giới.
อะไรรู้ไหมทุก อย่างก็คืองดตัวงดเอง
Là mọi thứ nghĩa là ngưng chính cái ngưng,
เว้นตัวเว้นเอง
tránh chính cái tránh.
นั่นแหละคัดเอาของศีลเลย
Đấy là
รากเหง้าของศีล
cắt bỏ gốc rễ của giới
เลย จากเว้นตัวเว้นเอง
từ ngưng chính cái ngưng.
ตัวนี้มันจะเว้น โมหะด้วยเว้น
Cái này
ตัณหาด้วยเว้นอุปทานด้วย
nó vừa ngưng cả ảo tưởng, ngưng cả tham ái, ngưng cả tưởng dính mắc.
เออนั่นแหละลูกศีลนิพพาน
Giới niết bàn,
ศีลที่ตรงต่อเนื้อหานิพพานเลย
giới mà thẳng tới xuất thủy niết bàn,
ศีลที่ตรงต่อเนื้อหาวิมุตติเลย
giới mà thẳng tới xuất thủy giải thoát.
เนี่ยจากเว้นตัวเว้นเอง
Mọi thứ từ ngưng chính cái ngưng,
งดกับงดตัวงด เอง
tránh chính cái tránh,
ไม่ใช่งดอะไร
không phải là đi ngưng cái gì.
ศีลชนิดนี้เป็นศีลที่ตรง ต่อวิมุตติ
Giới tính chất này là giới thẳng tới giải, giới thẳng tới niết bàn.
เลยตรงต่อนิพพาน มันเลยมันก็เลยเหมือนกับว่าทุกอย่างคือศีลหมดเลย
Thì thế mà nó cũng giống như là tất cả đều là giới.
พอทุกอย่างจากงดตัวงดเอง เท่านั้นแหละมัน
Bởi vì tất cả mọi thứ từ ngưng chính cái,
ก็เลยมันก็ ทุกอย่างศีลหมดเลย
thì thế tất cả mọi thứ thành giới.
แต่ถ้ายังโมหะอยู่ยัง หลงอยู่ยังตัณหาอุปทาน
Nhưng nếu mà vẫn còn ảo tưởng, vẫn còn
อยู่มันก็ผิดศีลเรื่อยๆมันผิดต่อศีล
ảo tưởng, vẫn còn tham ái, ảo tưởng dính mắc thì đấy là cứ dính giới liên tục, nó sai với giới niết bàn.
นิพพานมันผิดต่อนิพพาน จากนั้นลูกรู้รู้สติขึ้นมา ตัด
Thế con hãy niệm lên
ตัวตัดเอง เรื่อย
mà cắt chính cái cắt đi liên tục.
ๆแล้วในใจของลูกมันก็ จะ
Ở trong lòng của con,
เลิกค้นหาแล้ว
rồi nó sẽ bắt đầu hết tìm kiếm,
มันจะเลิกมันจะเลิกค้นหาไปเอง
nó sẽ tự hết tìm kiếm.
พอมันเริ่มตัดตัวตัดเองมันเริ่มงด
Khi bắt đầu cắt chính cái cắt, bắt đầu ngưng chính cái ngưng, bắt đầu tránh chính cái tránh, bắt đầu từ bỏ chính cái từ bỏ, bắt đầu buông chính cái buông,
ตัวงดเองมันเริ่มเว้น ตัวเองเว้นเองมัน เริ่มละตัว ละเองมันเริ่มปล่อย ตัวปล่อยเองแล้วมันจะ มันจะเลิกค้นหา
thì nó sẽ hết tìm kiếm,
มันจะไม่มัวแต่ เป็นมรรคเป็นผลนิพพานไปข้างหน้า
nó sẽ không còn ám ảnh Là đạo là quả là niết bàn đi đến phía trước mà nó sẽ kết luận ngay nơi hiện tại.
แต่มันจะ สรุปที่ปัจจุบัน ให้เลย มันจะสรุปที่ปัจจุบันให้
Nó sẽ kết luận ngay nơi hiện tại.
แต่ถ้ามันไปข้างหน้า แสดงว่าตัณหามันพาไป
Nhưng mà nếu nó đi tiếp nó cho thấy rằng là tham ái nó dẫn đi.
ตัณหาไม่สรุปตัวตัณหา ตัณหามันพา
Tham ái nó không kết luận cái tham ái, tham ái nó dẫn đi.
ตัณหาในความคิด
Tham ái trong suy nghĩ,
ตัณหาในความดำริ
tham ái trong cái tác ý,
ตัณหาในทิฏฐิไ ปข้างหน้า
tham ái trong tư tưởng thì nó đi đến phía trước.
ตัณหามา ลากทิฏฐิ
Tham ái nó dẫn tư tưởng.
ตัณหามาลากตัวดำริตัณหามาลากความ
Tham ái nó dẫn cái tác ý, tham ái nó dẫn cái suy nghĩ đi tiếp, đi tiếp tới phía trước.
คิดมันก็ไปข้างหน้าเป็นมรรคผล นิพพานไปหน้า ปล่อยให้ปัจจุบันกลายเป็นตัณหาไปข้างหน้า ไม่ใช่
Bỏ mặc cho hiện tại thành tham ái đi tới phía trước không phải.
ไม่ใช่ เราต้องถอยกลับมาไหม้ตัว ไหม้เองกันทุก
Cần phải lùi lại mà nung chín cái không.
อย่างต้องถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้ เองไม่ใช่ไปข้างหน้า
Tất cả cần phải lùi lại mà nung chín cái không, không phải là đi tới phía trước.
เออ ถ้าไปข้างหน้ามันก็ไม่จบ
Nếu mà đi tới phía trước thì nó không kết thúc.
อย่างนี้ต้อง จบตัวปัจจุบันนี่แหละ
Nó kết thúc ngay cái hiện tại.
ไม่ต้องถอยกลับมาทุก อย่างก็จากงดตัวงดเองมัน
Cần phải lùi lại.
ก็
Mọi thứ cần phải nung chín cái nung
มันก็ จบตัวปัจจุบันนั่นแหละ
thì kết thúc ngay cái hiện tại.
ยุติข้างในตัวปัจจุบันนี่แหละ
Dừng ngay trong cái hiện tại,
ไม่ใช่ข้างหน้า
không phải là tới phía trước.
แล้วต่อไปมันจะเลิกเลื่อนลอยกับ
Rồi sau này
มรรคผลนิพพานไป
nó sẽ hết trôi nổi với đạo quả niết bàn đi
ข้างหน้าเลยมันจะเลิกเลื่อนลอยแบบนี้เลย
tới phía trước. Nó sẽ hết trôi nổi theo kiểu này, nó sẽ hết phỏng đoán, nó hết trôi nổi.
จะเลิก คาดเดาแล้วก็เลิก เลื่อนลอย ฟังจบในในปัจจุบัน
Nghe kết thúc ngay trong
โอเคนะลูกนะ ฮงเลเดี๋ยววันไหนที่เขาอยู่ด้วยกันฮงเลก็พาท่านทั้งหลายประกาศสลับประกาศถอนตัวตั้งเอาในอดีตที่ตั้งเอาซ้อนโลกซ้อนธรรมซ้อนอินทรีย์ซ้อนยตนะซ้อนสติสมาธิตบะฌานญาณปัญญาซ้อนศีลพจน์ต่างๆซ้อนตัวปฏิบัติต่างๆซ้อนธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ประโลกขึ้นมาเอาธรรมตัวตั้งเอาตัวนี้มันเป็นสมุทัยอยู่บอกท่านทั้งหลาย
Thầy đang nói rằng là hôm nào đấy con dẫn các các sư với đoàn tuyên bố xả ly đúng nhổ cái sự thiết lập lấy trong giới nguyện định tuệ, thiết lập lấy trong mọi thứ không có, tuyên bố nhổ bỏ cái đạo sự thiết lập lấy này,
มันจะได้ประกาศถอนตัวตั้ง เอามันก็เหมือนกับล้างโปรแกรมสมุทัย
tuyên bố đúng nhổ sự thiết lập lấy,
ให้
nó gọi là rửa đi cái chương trình của nhân khổ cũ.
ของ เก่า มันจะได้มาไม่มากระตุ้นปัจจุบัน ให้ดันไปข้างหน้า
Như thế thì nó sẽ không kích hoạt hiện tại tiến lên phía trước.
ปัจจุบันมันจะได้วางตัววาง เองได้ง่ายหน่อย
Thế thì hiện tại nung chín cái buông dễ hơn,
ปล่อยตัวปล่อยเองได้
bỏ chính cái bỏ dễ hơn.
ง่าย ก็โหสิไปพากันเองได้อยู่ตรงที่ไหนก็ได้เนาะน้อมในพุทธองค์ขึ้นมาเป็นประธานก็โอเคโอเคนะลูกนะ นะสอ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 ที่พักก็ดูแลกันง่ายง่ายง่ายไม่เอาง่าย
Đơn giản, đơn giản không lấy đơn giản.
ง่ายแต่แบบไม่อะไรกับอะไร
Đơn giản cách không cái gì là cái gì.
เรียกว่าง่ายไม่เอาง่าย